ทำไมเราไม่ให้อำนาจของประชาชน ทำไมเราไม่เชื่อมั่นประชาชน ก็ประเทศนี้เกิดขึ้นได้ด้วยประชาชนนี่ครับอยู่ได้ก็เพราะประชาชน ถ้าไม่มีประชาชนมันจะมีประเทศมันจะมีรัฐได้อย่างไร ดังนั้นเราต้องร่วมกัน เชื่อมั่นประชาชนครับ หลักสำคัญที่สุดในการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นประชาชนต้องเข้าไปมีส่วน ประชาชนต้องเข้าไปมีส่วน ไม่ใช่ไล่ประยุทธ์เสร็จ ภารกิจของประชาชนจบไม่ใช่เพราะมันจะเข้าไปสู่อีรอบเดิม กลายเป็นวงจรอุบาทเหมือนเดิม ไล่ประยุทธ์เสร็จประชาชนต้องเข้มแข็งประชาชนต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดความเป็นไปในชีวิตของประชาชน ประเทศนี้เป็นของประชาชนประชาชนต้องมีส่วนร่วม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายสำคัญ เป็นธงนำสำคัญในการที่จะเดินเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้มันเป็นประชาธิปไตยให้มันเป็นประโยชน์ของประชาชนให้ประชาชนเท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่เราต้องมุ่งมั่นไปครับ ท่านไม่ต้องหาคำตอบว่าประยุทธ์มันจะอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าสภาผู้แทนราษฎรจะลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจมัน ประยุทธ์มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะอำนาจวันนี้รัฐบาลมันเป็นรัฐบาลล้มเหลวแล้วมันบังคับบัญชาไม่ได้แล้วมีสถานการณ์วุ่นวาย ขยายตัว ท่านเห็นไหมจากดินแดงขยายไปราชปรารภ จากดินแดงขยายมาแฟลต ดินแดงขยายมาจนถึงสี่แยก ประชาสงเคราะห์ การขยายตัวของความวุ่นวายของเหตุจลาจลจะขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆมันเป็นวิวัฒนาการของการสู้ สู้ตรงนี้สู้ไม่ได้ก็ไปสู้บริเวณอื่น เหมือนน้องๆเนี่ยชุมนุมตรง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ได้ก็ไปที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ได้ก็ไปที่ราชประสงค์ราชประสงค์ไม่ได้ก็มาที่ปทุมวัน การต่อสู้มันก็เหมือนกับดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตก แล้วดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นอีก ยุทธวิธีนี้คือหมุนวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปสุดท้ายเผด็จการมันก็อยู่ไม่ได้ครับ ประยุทธ์ไม่มีทางอยู่ได้เลย ท่านไม่ต้อง ท้อไม่ต้องถอนหายใจ อาการอย่างนี้อาการแบบประยุทธ์มันอยู่ไม่ได้แล้วครับ นี่ยังเก็บภาษีไม่ได้ ล่ำๆจะต้องกู้เงินอีกตอนนี้900,000 ล้านแล้วข้างหน้ากลางปีนี่ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย ปลายปีต้องกู้อีกไม่น้อยกว่า2 ล้านล้าน มันล่มจมกันทั้งแผ่นดินแล้ว คนที่ทำให้ประเทศชาติหายนะล่มจมอย่างนี้มันไม่มีแผ่นดินอยู่หรอกครับ ตัวประยุทธ์ก็รู้ดีว่าตัวเองน่ะจบไม่สวย เพียงแต่ว่าด้วยความมีอัตตาตัวตนเป็นคนดันทุลังเกิดมาไม่เคยแพ้ใคร นี่คือสภาพของประยุทธ์ดังนั้นนี่ผมพูดกับท่านวันนี้นี่ครับ เราอย่าหยุด ไม่ว่าประยุทธ์จะออกไม่ออกประชาชนอย่าหยุด ยิ่งประยุทธ์ออกไปประชาชนก็อย่าหยุดเราต้องกำหนดชีวิตของเราเอง ระบบการปกครองรัฐราชการที่เป็นอยู่อย่างนี้มันไม่สามารถตอบสนองพี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเปลี่ยนประเทศให้เป็นของประชาชน ผมยกตัวอย่างญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมครับ ระบบการปกครองที่มั่นคง มีองค์จักรพรรดิ เป็นประมุขเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีของประเทศญี่ปุ่น มีระบบการปกครองแบบรัฐสภา แยกอำนาจชัดเจนระหว่างการปกครองส่วนกลางก็คือรัฐบาลญี่ปุ่น กับการปกครองส่วนท้องถิ่น ราชการส่วนกลางนี่มีคนแค่ประมาณ 500,000 กว่าคนนะ นอกนั้น 2-3 ล้านคนเป็นราชการส่วนท้องถิ่นของญี่ปุ่นทั้งหมดดูแลประชาชน ชาวญี่ปุ่นในท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด ปัญหาทุกอย่างแก้ด้วยท้องถิ่น งบประมาณเริ่มต้นมาจากท้องถิ่นเหมือนที่ผมเคยพูดไว้และผมขอย้ำอีกว่าชาวแม่ฮ่องสอน ไม่ต้องการเหมือนชาวขอนแก่น ชาวขอนแก่นไม่ต้องการเหมือนชาวนราธิวาส ชาวนราธิวาสไม่ต้องการเหมือนชลบุรี ชาวชลบุรีก็ไม่ต้องการเหมือนพี่น้องชาวจังหวัดเลย เพราะแต่ละท้องถิ่นมันมีเป้าหมายในการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตแตกต่างกัน แต่ที่ประเทศพัฒนาไม่ได้ ยักษ์ตื้นติดลึกยักษ์ลึกติดกักอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันกำหนดจากศูนย์กลางไงครับ นั่งเทียนกันอยู่ที่กรมนั่งเทียนกันอยู่ที่กระทรวงแล้วก็กำหนดว่าจังหวัดนี้ต้องมีอย่างนั้นจังหวัดนู้นต้องมีอย่างนี้จังหวัดนู้นต้องทำอย่างนี้ไม่รู้ความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นในจังหวัดนั้นๆอย่างแท้จริงมันจึงเดินหน้าไปไม่ได้ไงครับ นี่คือสิ่งที่มันทำให้ประเทศไทยจากที่เคยเป็นประเทศที่พัฒนาพร้อมกัน3ชาติเมื่อ100 กว่าปีก่อน ไทย จีนญี่ปุ่นวันนี้3ชาตินี้เป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ ว่าเราเดินมาถูกทางหรือเราเดินมาผิดทาง นั่นเป็นคำตอบอยู่แล้ว เราทำรถไฟพร้อมกัน เวลาใกล้เคียงกัน3ประเทศเมื่อ100 กว่าปีก่อน แล้ววันนี้เป็นอย่างไรครับ มันเป็นคำตอบอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นมันผิดทาง มันไม่ถูก มันไม่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเราต้องเปลี่ยนความโกรธแค้น เราต้องเป็น ประชาชนที่มุ่งมั่น เปลี่ยนความโกรธแค้นเปลี่ยนความข้างแค้นเป็นพลัง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง เราต้องเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองในการที่จะทำให้บ้านเมืองนี้เป็นของประชาชน ชี้แนะลูกหลานของเรา บอกเขา สถานการณ์อย่างนี้ต้องเป็นอย่างไร ประเทศในอนาคตต้องตกอยู่ในกำมือของลูกหลานเราอยู่แล้วเพราะเขาคืออนาคตเรามันพวกไม้ใกล้ฝั่ง เขาเพิ่งออกจากฝั่ง บอกน้องๆกลุ่มทะลุแก๊สให้กำลังใจ อย่าด้อยค่าอย่าตำหนิแต่ชี้นำเขาให้ถูก ให้เขาเดินไปในทางที่ถูกว่าทำอย่างไรถึงจะกลายเป็นกำลังสำคัญของชาติ บอกน้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวทั้งหมด กลุ่มราษฎรกลุ่มทะลุฟ้าและทุกกลุ่ม ชี้นำให้เดินหน้าไปในแนวทางที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกใช้วิธีการที่ถูกคำพูดที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้รับพลังส่วนรวมของชาติให้มาอยู่ในกำลัง ของการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เราไม่ได้มุ่งหวังที่จะล้มประยุทธ์อย่างเดียวเรามุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้เป็นของประชาชนนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจร่วมกันนะครับ และมุ่งมั่นเดินหน้า